你好大家好สวัสดีค่ะ มาพบกับเราซือบิวอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาจีนนั่นเองนะคะ เรายังอยู่บทที่สองหนีเออปูเออก็คือเธอหิวไหมนะคะ เธอหิวหรือไม่หิวนะคะหนีเออปูเอออ่ะทีนี้เรามาอะไรคะทบทวนบทเรียนแล้วก็เรียนเสริมเนื้อหาที่เรายังไม่ได้เรียน วันนี้เราจะจบบทที่สองนะคะ เราซื้อมีแบบฝึกหัดที่หนูทำสองแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์บทที่สองของเรานะคะคำศัพท์แรกของเราก็คือคำว่าเจ้อหลี่เจ้อหลี่อ่าเจ้อหลี่ก็คือที่นี่นะคะเจ้อหลี่ที่นี่เร่อร้อนเร่อร้อนเคอเคอก็คือกระหายน้ำเสี่ยงอยากหรือต้องการก็ได้นะคะเสี่ยง ต่อไปเออเออเออก็คือหิวนั่นเองนะคะหนีเออปูเออเธอหิวหรือไม่หิวเธอหิวไหมชื่ออะไรคะหมี่ฟ่านอ้าวหมี่ฟ่านคือข้าวสวยแต่ถ้าชื่อฟ่านก็จะเป็นอะไรคะกินข้าวใช่ไหมเมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียวก็คือบะหมี่หรือว่าอะไรคะก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะคะอีกรอบนะคะเออหิวหมี่ฟ่านข้าวสวยเมี่ยนเถียวบะหมี่บทสนทนาของเราบทแรกนะคะที่เราทบทวนก็คือหนีเออปูเอออ่าเราซื่อถามว่าหนีเออปูเออเธอหิวไหมนักเรียนบอกว่า我很饿ฉันหิวมาก我想吃饭了ฉันอยากกินข้าวแล้วเสียงก็คือต้องการ吃饭กินข้าว你想不想吃米饭คุณอยากจะกินอ่าอะไรคะข้าวสวยไหมเขาบอกว่า我不想吃米饭我想吃อะไรคะเมี่ยนเถียวฉันอยากกินบะหมี่มากฉันไม่อยากกินข้าวฉันอยากกินบะหมี่นั่นเองนะคะทีนี้เราซื้อให้แบบฝึกไปว่าหนีเออปูเออใช่ไหมให้นักเรียนตอบอ่าบางคนตอบว่าเออบางคนก็ตอบว่าปูเออนะคะวลีตวนหยู่ก็คือการใช้ปู้นะคะปู้ลืมคำว่าเหินหรือยังเหินที่แปลว่ามากนะคะอันนี้ปู้ก็คือไม่ปู้ก็คือเหมยอะไรคะเหมยปู้เหมยสวยหรือไม่สวยสวยไหมก็ได้นะคะเขอปู้เขออ่าเขอปู้เขอก็คือกระหายไหมกระหายหรือว่าไม่กระหายก็คือกระหายน้ำไหมนั่นเองนะคะชี่ปูชี่ชี่ปูชี่ไปหรือไม่ไปอ่า 是不是是不是ใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่หุย不回家จะกลับบ้านไหมจะกลับหรือไม่กลับบ้านก็ได้นะคะ喜欢不喜欢ชอบหรือไม่ชอบ喜欢ก็คือชอบนะคะถ้า不喜欢ก็คือไม่ชอบ喜欢不喜欢ชอบหรือไม่ชอบนั่นเองนะคะ เรามาดูรูปประโยคกันนะคะรูปประโยคเขาบอกว่า เราซึ่งถามว่า他是不是你姐姐อ่า他是不是你姐姐ก็คือเขาคือพี่สาวของเธอใช่ไหมนักเรียนก็บอกว่า他是我姐姐ใช่ เขาเป็นพี่สาวของฉันต่อไปเราซื้อถามต่ออีกว่า你有没有妹妹你有没有妹妹有没有ก็คือมีหรือไม่มีนะคะก็คือ有ก็คือมี你有没有妹妹คุณมีน้องสาวไหม妹妹เป็นน้องสาวเขาบอกว่า我有妹妹我妹妹很可爱ก็คืออะไรคะฉันมี น้องสาวและก็น้องสาวของฉันอะไรมากด้วยคะ很可爱น่ารักมากด้วยนะคะ ต่อไปแล้วซื้อก็ถามหนูว่า是不是草莓นี่คืออะไรคะสตรอเบอรี่ใช่ไหมอ่าบางคนตอบ是ก็คือใช่สตรอเบอรี่ถูกต้องนะคะอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ ก็คือ草莓นั่นเองนะคะ ต่อไปรูปประโยคที่เหลือของเรานะคะอยู่หน้าที่สิบหกนะจ๊ะตอนข้างล่างเขาบอกว่า这里热不热อ่า这里热不热这里ก็คือที่นี่อ่าที่นี่这里ที่นี่热不热ก็คือที่นี่ร้อนหรือไม่ร้อนนะคะที่นี่ที่นี่ร้อนไหมก็ได้นะคะสั้นๆที่นี่ร้อนไหม这里很热ที่นี่ร้อนมากนะคะที่นี่ร้อนมากเลย热ก็คือร้อน很ก็คือมากนะคะ这里ที่นี่ที่นี่ร้อนมาก你渴不渴你渴不渴ก็คือ คุณกระหายน้ำไหมคุณกระหายน้ำไหมหรือคุณต้องการที่จะดื่มน้ำไหมนั่นเองนะคะ我很渴我想喝水了อ่า我很渴ก็คือฉันกระหายน้ำมาก我想喝水了ฉันอยากที่จะต้องการที่จะดื่มน้ำแล้วนะคะก็คือเสียงก็คือต้องการใช่ไหม喝ดื่ม水น้ำ渴ก็คือกระหายเหินมากก็คือ我很渴ฉันกระหายน้ำมาก我很อะไรคะ我想喝水了ฉันอยากที่จะดื่มน้ำแล้วนะคะ อันนี้รูปประโยคของเรานะคะ เราก็ได้จบบทที่สองของเรานะคะ ด้วยบทสนทนานี้นะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดมีอยู่ด้วยกันสองตอนนะคะ ตอนแรกก็คือ เราซื้อให้หนูระบายสี อ่า เราซื้อให้ระบายสี อะไรคะ สิ่งที่เรารับประทานได้นะคะ อ่า สิ่งไหนที่รับประทานได้ก็คือชื่อการกินนะคะ ให้หนูระบายสี สิ่งไหนที่ใช้เฮอดื่ม ให้หนูวงกลม อ่า นะคะ ตอนแรกนะคะ ให้ระบายสีสิ่งที่ชื่อกิน ให้วงกลมสิ่งที่เฮอดื่มนะคะ อันนี้ใบงานชิ้นที่ชิ้นแรกนะคะ ต่อไปชิ้นที่สองต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดที่สองของเราก็คือ เราซื้อจะมีรูปภาพมาให้สองรูปภาพระหว่าง A กับ B นะคะ ให้หนูจับจุดสิ่งที่แตกต่างกันนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันหกจุดหรือหกแห่งนะคะ ก็คืออย่างเช่น ข้อ A กับข้อ B นะคะ ตัวอย่างก็คือจะมีแก้วแล้วก็มีหลอดใช่ไหมคะ แล้วก็สองอย่างนี้มีความแตกต่างก็คือ A ก็จะเป็นทรงตรง B ก็คือจะเป็นอะไรคะ อ่า มีอะไรคะ อะไรคะ โค้งออกมาใช่ไหม ให้เราวงกลมภาพ B นะคะ อย่างนี้นะคะ ตัวอย่างเป็นต้นนะคะ มีอยู่ด้วยกันหกจุดนะคะ ให้หนูสังเกตดีๆนะจ๊ะ เสร็จแล้วให้หนูส่งมาให้เราซื้อด้วยนะคะ ใบงานมีทั้งหมดสองรายงานนะคะ มีบางคนก็ส่งมานะคะ บางคนก็ยังไม่ได้ส่งมาก็มีนะคะ ชิ้นงานแรกที่ตอบชื่อผู้ชื่อนะคะ ส่วนวันนี้เราซื้อก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บทที่สองพร้อมกับใบงานสองอย่างนะคะ อย่างแรกระบายสีกับวงกลม แล้วก็แผ่นที่สองให้หนูจับจุดสิ่งที่มีความแตกต่างนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ อย่าลืมนะคะ ส่งใบงานให้เราซื้อด้วย หนูสามารถแคปหน้าจอนี้ แล้วก็ทำได้เลย หรือบางคนจะอ่าเป็นไฟล์เราจะส่งไฟล์แนบให้ไปด้วยนะคะ เผื่อใครจะสะดวกปริ้นนะคะอ่าทีนี้เดี๋ยวเราซื้อขอลบตรงนี้ก่อนนะคะ เผื่อบางคนแคปหน้าจอแล้วก็อ่าไปคะความแตกต่างของจุดนั้นนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ